เมื่อเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ดซึ่งบรรทุกผู้อาวุโสทั้งสามยังคงแล่นผ่านมหาสมุทร Xiao Changkun ซึ่งตื่นเต้นมากกอดภาพที่เย่เฉินมอบให้เขาและขับรถโรลส์รอยซ์คันลิแนนที่เฟยเคอร์ซินมอบให้มาที่ชั้นล่างของ สมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษร ในเวลานี้ใบหน้าของ Xiao Changkun เต็มไปด้วยความมั่นใจราวกับว่ากองทัพเบตเตเล็ตที่เพิ่งได้รับชัยชนะครั้งสำคัญกำลังรอที่จะยืนหยัดอย่างภาคภูมิต่อหน้ากองทัพปกติ ในสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษร Xiao Changkun ไม่เป็นที่นิยมเลยสักนิดผู้คนส่วนใหญ่ที่มาอยู่ที่นี่ล้วนแต่เป็นนักอ่านและนักปราชญ์แม้ว่าบางคนจะไม่ได้มีพรสวรรค์และการเรียนรู้อย่างแท้จริง ฉันไม่มีระดับมืออาชีพและฉันมาที่นี่เพื่อทำตัวเป็นศัตราวุธเพื่อให้มืออาชีพมีพื้นที่มากขึ้นในการเสแสร้งโอ้อวดนี้เรียกว่าการขยายหลอดเลือด ฉันไม่มีระดับอาชีพใดๆและฉันมาที่นี่เพื่อเป็นผู้บังคับบัญชาคนที่สองและไม่สำคัญว่าฉันจะทานอาหารมังสวิรัติหรือไม่และฉันแสร้งทำเป็นก้าวร้าวตลอดทั้งวันนี่ไม่ใช่ศิลปะแต่นิยามใหม่ของความสง่างาม สิ่งแรกคือดินที่มีชีวิตที่ขาดไม่ได้สำหรับผู้รู้หนังสือและนักวิชาการผู้ประณีตในขณะที่สิ่งหลังคือศัตรูเก่าของผู้รู้หนังสือและนักวิชาการผู้ประณีต Xiao Changkun คือศัตรูเก่าที่นิยามเฟิงหยาใหม่ อันที่จริงเขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการเขียนพู่กันโบราณและการวาดภาพเมื่อเขาเห็นคนอื่นเล่นเขาก็จะทำตามแต่การเล่นของเขานั้นผิวเผินและเขาแทบไม่มีทักษะที่แท้จริงเลย บุคคลดังกล่าวไม่มีคุณสมบัติไม่มากก็น้อยที่จะเป็นศัตราวุธในสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรแต่เขาได้รับอนุญาตให้ไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งรองประธานบริหารทีละขั้นซึ่งทำให้หลายคนอิจฉาและโกรธเป็นธรรมดา ดังนั้นทุกคนจึงมีเคารพเขามากความคิดเห็นที่ดีประธานเปยังรู้ว่า Xiao Changkun เป็นผู้นำเข้าขนานใหญ่แต่เขาไม่กล้าที่จะรุกราน Xiao Changkun ท้ายที่สุด Xiao Changkun มีใบหน้ามากมายต่อหน้าฮงวาเย่เขากลายเป็นรองประธานบริหาร อย่างไรก็ตามคนอื่นๆซึ่งแตกต่างจากประธานาธิบดีเป่ยที่อยากได้ความเชื่อมโยงของ Xiao Changkun เพียงเพราะประธานาธิบดีเป่ยสามารถทน Xiao Changkun ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะทนเขาได้เช่นกัน เมื่อ Xiao Changkun จอดรถและมาถึงประตูสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรพร้อมกับภาพวาดในอ้อมแขนเขาได้ยินคนในนั้นพูดว่าเฮผู้บริหารของฉันเซียวไม่มีนิทรรศการที่จะขายได้ใช่ไหม อีกคนเยาะเย้ยเขาเขาไม่รู้จักการประดิษฐ์ตัวอักษรและการวาดภาพเลยฉันจะเอาของดีๆไปร่วมนิทรรศการได้ที่ไหน ถูกต้อง มีคนสะท้อน ครั้งสุดท้ายที่ฉันพบรูปภาพของไกเซ่จิตรกรแห่งราชวงศ์ชิงในจินลิ่งและให้เขาชิมเขาพูดอะไรกับฉันเขาบอกว่าภาพวาดนี้ไม่เหมือนภูเขาน้ำไม่เหมือนน้ำมองแวบแรกก็ไม่เหมือนผลงานชิ้นเอก ฉันไม่รำคาญที่จะคุยกับเขาด้วยซ้ำ คนก่อนหน้าพูดด้วยรอยยิ้ม รองประธานเซียวของเราเป็นแค่ขนมขยะทั่วไปเขาไม่เล่นตลกกันเยอะหรือไงฉันเกรงว่าฉันจะพูดไม่จบทั้งวันถ้าประธานาธิบดีเป่ยไม่อยู่ยังไงซะฉันจะดุเขาแบบตัวต่อตัวแล้ว และถ้าเขาไม่สร้างผลงานที่เหมาะสมในนิทรรศการนี้ฉันจะรายงานด้วยชื่อจริงของฉันและขอให้เปลี่ยนรองประธานบริหาร ถูกต้องคนอื่นๆก็สะท้อนเช่นกันโดยหวังว่าพวกเขาจะจับมือกันกดดันประธานาธิบดีเป่ยในตอนนี้ ใบหน้าของ Xiao Changkun ซีดเซียวเมื่อได้ยินที่ประตูเขาเดินถือหลอดภาพด้วยความโกรธและพูดด้วยสีหน้าไม่พอใจทุกคนก็เหมือนหญิงชรานี่เจ้ากำลังเคี้ยวลิ้นของใครอยู่ เมื่อทุกคนเห็นเขามาพวกเขาไม่ได้สนใจเขาและหนึ่งในนั้นทำหน้ามุ่ยและพูดประชดประชันว่าโอ้รองประธานเซียวนิทรรศการภาพวาดและการประดิษฐ์ตัวอักษรของเราจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้คุณรองประธานบริหารมีผลงานที่ดี จุดเอาออกไม่ได้ไม่เหมาะสม ใช่มีคนจุดไฟ รองประธานเซียวแม้ว่าคุณจะไม่สามารถยืมผลงานดีๆใดๆได้แต่อย่างน้อยคุณควรนำผลงานดีๆสักหนึ่งหรือสองชิ้นจากคอลเลกชันของคุณเองเพื่อเข้าร่วมในนิทรรศการในฐานะรองประธานบริหารของเราคุณมีเท่าไหร่ สะสมพอสมควรขีด คนกลุ่มใหญ่ถูกยุยงให้เยาะเย้ย Xiao Changkun ทีละคน Xiao Changkun พูดอย่างเย็นชาพวกคุณไม่รู้จัก Taishan จริงๆฉัน Xiao Changkun จะมีผลงานดีๆได้อย่างไร แค่ภาพวาดบางภาพก็เก่าเกินไปที่จะเอาออก ในเวลานี้ในความคิดของ Xiao Changkun เขาได้เปลี่ยนตัวเองเป็นลูกค้าที่เย่เฉินพูดถึงแล้วเมื่อคนอื่นๆได้ยินการโอ้อวดของเขาพวกเขาก็เม้มปากอย่างดูถูกและพวกเขาก็ไม่ได้จริงจังกับสิ่งที่เขาพูดแม้แต่น้อย Xiao Changkun ไม่พูดอะไรมากและวางหลอดภาพลงบนโต๊ะขนาดใหญ่ที่ใช้สำหรับจัดแสดงและประเมินโดยสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรโดยตรงและพูดว่ามาเลยวันนี้ฉันจะให้คุณลืมตาและมองไปที่ถังภาพวาดราชวงศ์ ฉันพลาดงานมาแทน ตัดสินใบหน้าของฝูงชนเต็มไปด้วยความดูถูกการประดิษฐ์ตัวอักษรและภาพวาดไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดเก็บ ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าจะมีกระดาษหลายชนิดที่ใช้ในการวาดภาพของจีน แต่ก็เกือบจะไม่ดีเท่าผืนผ้าใบของตะวันตก ยากมันง่ายที่จะเสียหายถ้ายาวเกินไปและยิ่งยากในการจัดเก็บภาพวาดเกือบทั้งหมดที่ตกทอดมาจากราชวงศ์ถังนั้นตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นพวกเขาได้รับการสืบทอด จนถึงปัจจุบันหลังจากการดูแลหลายสิบชั่วอายุคนการหยิบชิ้นงานจากราชวงศ์ถังขึ้นมาโดยธรรมชาติไม่มีใครเชื่อในที่เกิดเหตุ เมื่อเห็นว่าทุกคนไม่สนใจเขา Xiao Changkun อดไม่ได้ที่จะพูดด้วยความโกรธทำไมคุณไม่เชื่อมันอีกแล้วใช่ไหม ในเมื่อคุณไม่เชื่องั้นฉันจะให้คุณดู หลังจากพูดจบเขาก็เปิดหลอดภาพและดึงภาพเหมือนของเมงฉางเชงออกมาเมื่อทุกคนเห็นว่าเขาวาดภาพออกมาจริงๆทุกคนก็มาถึงด้านหน้าทันที อย่างไรก็ตามทุกคนมาที่นี่ไม่ใช่เพื่อดูความสง่างามของภาพวาดสมัยราชวงศ์ถังแต่เพื่อดูว่า Xiao Changkun เล่นตลกอย่างไรในครั้งนี้ ท้ายที่สุด Xiao Changkun ก็เล่นตลกไม่ใช่วันละครั้งหรือสองวัน หนึ่งหรือสองครั้งอย่างไรก็ตามเมื่อ Xiao Changkun คลี่คัมภีร์ออกทีละนิดทุกคนที่กำลังจะเห็นเรื่องตลกก็เบิกตากว้างทันที ไม่มีใครคาดคิดว่าภาพวาดนี้จะสดใสได้ขนาดนี้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากคนส่วนใหญ่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับ Xiao Changkun พวกเขาจึงเริ่มตั้งคำถามกับเขาในเวลานี้ นี่ไม่ใช่สไตล์การวาดภาพของราชวงศ์ถังหรือบางทีมันอาจถูกคิดค้นโดยจิตรกรแนวสมจริงสมัยใหม่จิตรกรเหล่านั้นที่เรียนรู้ภาพร่างแบบตะวันตกจะถนัดการวาดภาพสไตล์เหมือนจริงนี้ที่สุด ฉันไม่คิดว่ามันดูเหมือนสไตล์การวาดภาพของราชวงศ์ถังรูปแบบของราชวงศ์ถังควรจะมีฝีมือมากใช่เลยถ้ามีจิตรกรที่มีอำนาจในราชวงศ์ถังเขาคงมีชื่อเสียงไปนานแล้ว เมื่อทุกคนถามชายชราที่ยังคงเยาะเย้ย Xiao Changkun ก่อนจะโพล่งออกมาด้วยความประหลาดใจโอ้พระเจ้านี่ฝีมือการวาดภาพของผู้เขียนคนนี้สุดยอดจริงๆพูดตามตรงนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นมัน ไม่ต้องพูดถึงทักษะการวาดภาพนี้แข็งแกร่งเกินไปทุกฝีแปรงนั้นสมบูรณ์แบบ และรายละเอียดก็มากมายจนน่าตกใจจิตรกรที่วาดภาพมาตลอดชีวิตอาจไม่สามารถมีฝีแปรงแบบนั้นได้ สิ่งที่บุคคลนี้พูดเป็นความจริงเป็นเรื่องยากสำหรับคนธรรมดาที่จะฝึกพู่กันแบบนี้